จะเห่าทำไม หน้าออกกล้องเลย ต้องเห่าทำไมล่ะเก้ง เก้งร้องไห้อีกแล้ว เลย เก้งร้องอีกแล้ว อย่าเห่า เครื่องดังไอ้ด่างอ่ะ ไอ้ด่างไปไหน ไอ้ด่างไปไหนวะ ไอ้ด่างไปไหนวะ อ้าว อ้าว ด่างอยู่นี่เอง พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว อ้าวให้เก้งนี่ ไอ้ดำอะไรจะเอาส่งอันแล้วให้เก้งมัน เก้งรถมา อ้าวเสื้ออ้าว เสื้ออ้าว ด่างเอาไหน ด่างเอาอันนี้ด่างเอากระดูกอะ โอ้โหดำจะเอาสองอันเลย เออดำเลย อันเดียวก็พอเลือกอันเดียวไปให้อ่อนแรงมันเนี่ย ถ้าอ่อนแรงมันไม่ได้กินข้าวหลายวันแล้วเนี่ยข้าวไม่ถึงมัน เรียกลิ้นดำไม่ออกมาเลย วิ่งตามแหกโค้งเลยดำ เนอะ ดำวิ่งแหกโค้งเลย รถมันจะบี้เอา ด่างพอไหมล่ะ ฮะ นี่หิ้วกันน้ำตาไหลทุกตัวเลยนี่เป็นอะไรกันเนี่ย ฮะ เก้งหมดแล้ว เออเก้ง หมดแล้วลูกหมดแล้ว เก้งน้ำตาไหลย้อยเลย หิ้วข้าวรอลูกเลย เลย ตายแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อน รถมาเอา รถมาเอา รถเอา เอา เอา เดี๋ยวรถเหยียบจนได้ พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อนรถนะ วางรถนะ แน่แน่ แน่ ไม่เอาเลยห้ามแย่ง ห้ามแย่งห้ามแย่งไม่เอาไม่เอาไม่เอานิสัยไม่ดี ของใครของมันหมดแล้วหมดเลยลูก ไม่แย่งกันหมดแล้วพอพอเนื้อดำเนาะ หมดแล้วพอเลย ไม่อิ่มหรอกแม่ก็รู้ว่าไม่อิ่มอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะ พอแล้วลูกพอแล้ว รถมันจะเหยียบเอาไอ้ดำ ดำ ดำรถมา พอแล้วเก้ง เดี๋ยวกินใหม่ลูกเดี๋ยวค่อยกินใหม่ กินซ่านเลยเก้งอะไม่อิ่ม พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วนะ พอแล้วนะ เดือดร้อน มันหมดแล้ววะ หมดแล้วทำไงวะเก้ง หมดเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงเลย ไม่อิ่ม หมดเกลี้ยงเลยทำไงวะ คนละถุงก็พอแล้วลูก รถนะเก้งนะ เก้งรถนะ อย่าออกถนนไปทำไม รถมาแล้วไปไหนอะ ฮะ หมดแล้ว คาบไปแล้ว อือหือ มันคาบไปแล้วนู่นน่ะมันไม่ให้อ่ะดิ คาบไปนอนกินนู่น คาบไปกินล่มๆไอ้ด่างมันฉลาดไหมนะ มันคาบไปนอนกินคนเดียวแล้วไอ้ด่าง แม่ซื้อมาให้ใหม่ แม่ซื้อมาให้คนละอัน